ผมทำบทเรียนเลยแล้วกัน ต่อยอดจากวิดีโอที่แล้ว เอา in Inkscape Inkscape มาทำภาษาไทยให้ ZBrush มาดูกัน เราจะวาดจากกระดาษผมพาดมานี่เก้าเหรียญ ขึ้นมาละ ผมก็เลือกบัตรตัวเนี้ย บัตรตัวนี้ ก็เลือกสี ฟ้า ก็ลองลากดู มันเล็กเลื่อน มันเล็กลง เอาเป็นสีส้มเฉย นี่ผมทำคร่าวๆให้ดู ผมก็ยังไม่เก่งอะโปรแกรมนะ แค่เอามาช่วยงาน ZBrush เนี่ยได้เลขเก้า เลขเก้า เพราะว่า ZBrush ไม่มีภาษาไทย คราวนี้พอเราได้เลขเก้าเสร็จปุ๊บเราก็ไป ที่เซฟ เนี่ยเป็นไฟล์ ต้องเป็นไฟล์ เอส วี จี เท่านั้นนะ จะเขียนจะส่งไปที่ ZBrush ได้ ก็เซฟ เซฟไปเขียนว่าเลขเก้า เก้าสามตัวแล้วกัน เก้าสามตัว ไม่ขึ้นคีย์บอร์ดผมไม่ขึ้นว่ะ เป็นบ้าอะไร เซฟบอร์ดนะ เก้าสามตัวอ่ะเก้าสามตัว อันนี้เก้าหนึ่งตัวลบไปเลยเนี่ย ลบ ลบไปเลยอันนี้อันนี้ก็ลบไปเลย ย้อนกลับ ไม่หายว่ะ คอมผมเออ อ่ะเซฟเก้าสามตัวเอ้ยเก้าหนึ่งเก้าหนึ่ง พอเริ่มใช้อะไรได้บ้างเริ่มคล่องแล้วผม เซฟไปซึ่งเซฟแล้วนะ ป่ะไปดูไป เอาเลขเก้านี้แปลงเป็น สาม ดี กันแปลง พอได้ไฟล์ S S อะไร เอส วี จี แล้วก็ไป ผมจำไม่ได้ S S เลยวะเดี๋ยวดูอีกทีนึง เดี๋ยวจะงงกัน ไฟล์ด้วย เออ เอส วี จี ต้องเป็นไฟล์ เอส วี จี เท่านั้นถึงจะแปลงไฟล์เป็น สาม ดี ได้ โอเคแล้วเราก็ไปที่ ZBrush <coughs> เรา simulate นานเหลือเกิน ZBrush ดูดิเลขเก้าจะมาไหม วิธีทำภาษาไทยให้เป็น สาม ดี ZBrush ไม่มีภาษาไทย ลองไปใช้เล่นดูนะเด็กๆ จริงๆเอารูปภาพอะไรมามาแปลงเป็น สาม ดี ก็ได้ แต่ผมไม่เก่งขนาดนั้น ลองศึกษาดูทำแบบง่ายๆ เด็กๆ ลองดูนะ ผมเอาอะไร Inkscape มาช่วยงาน ZBrush คอยมา simulate กัน เครื่องผมพันสองพันกว่าบาท เอามาละต้องใช้เมาส์ มาเข้าที่เดิมที่เราทำตัวหนังสือเนี่ย เอาเรื่องนี้ปึ๊บจิ้มปั๊บไล่ลงมา สาม ดี and เนี่ย สาม ดี and เห็นไหมเข้าไปปึ๊บอันนี้เขียนตัวหนังสือว่าจิ้มมาแล้วนี่เขียนตัวหนังสือ T เนี่ย new T อันนี้ new เอส วี จี เนี่ยเข้าไป new เอส วี จี ตึ๊บไฟล์ก็จะขึ้นนี่ไงเก้าเก้าเก้าดูที่จะขึ้นไหมมาดูกันคลิกมาแล้ว เอส วี จี มาแล้วเป็นไงครับวิธีทำตัวหนังสือภาษาไทยใส่ ZBrush ลองไปใช้เล่นกันดูนะเด็กๆเลขเก้าโอเคครับงั้นครูโน้ตขอจบการสอนแค่นี้นะครับแบบง่ายๆสอนทำตัวหนังสือภาษาไทยแบบง่ายๆอันนี้เลขไทยขอให้พ่อหลวงเราก้าวคุ้มครองคนนะครับไปแล้วนอนละพรุ่งนี้ต้องทำงานลูกค้าอีกครับผมว่าจะทำพรุ่งนี้ว่าจะทำพรุ่งนี้แต่เผื่อเด็กๆเอาไปใช้โอเคครับไปใช้เล่นกันดูนะโปรแกรมนี้รู้วิธีผนวกกันแล้วนะโปรแกรมนี้กับ ZBrush Inkscape กับ ZBrush ผนวกกันได้ครับผนวกกันได้จริงครับ Inkscape กับ ZBrush โปรแกรมนี้กับโปรแกรมนี้ผนวกกันได้และ ArtCam ก็ผนวกกันได้ผนวกผนวกกันได้หมดเลยโอเคครับ ZBrush มันครอบคลุมหมดเลยนะไปแล้วติดหน้าดูได้แล้วครับต้องพระเอกคือ ZBrush